ไปที่อุดรธานีหน่อยสองสามีภรรยาพากันไปเก็บไปหาฟืนนะ
ฮะ ครับ
ในพื้นที่รกร้างเนี่ยไปเจอศพฮะ
ครับ
เฮ้ย
ศพปริศนาโอ้โหคุณผู้ชมเหลือแต่โครงกระดูกแล้วสภาพคืออยู่กับท่อนไม้อยู่บนท่อนไม้ตรงเนี้ย ตรงนี้เป็นพื้นที่รกร้างเอกชนตรงข้ามโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดอุดรธานีครับ ไปดูซิมีอะไรบ้างในในตัวศพเนี่ยเจอเอกสารระบุตัวตนครับเป็นบัตรประจำตัวประชาชนอยู่ในกระเป๋าเสื้อผ้า ทราบชื่อคือนายดำรงเพชรสังหารอายุสามสิบเก้าปี สภาพศพนี่ยังใส่เสื้อผ้าอยู่แต่ว่า เนื้อเนี่ยไม่เหลือแล้วคุณผู้ชมเหลือแต่โครงกระดูก
ครับ
ตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีสันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะเสียชีวิตมาแล้วโอ้โหเกือบเดือนนะ สามถึงสี่สัปดาห์แต่ยังระบุไม่ได้ว่าเสียชีวิตจากสาเหตุอะไรเบื้องต้นตรวจสอบไม่เจอร่องรอยการต่อสู้ครับเดี๋ยวต้องรอผลชันสูตรหาสาเหตุอีกครั้งหนึ่ง คนที่ไปเจอเนี่ยชื่อนางสาวอาริยาและนายอนุมาตครับ เขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานเนี่ย พวกเขาก็พากันมาหาฟืนแล้วก็มีหลานมาด้วยสี่คน
ครับ
ระหว่างหาไม้อยู่หลานบอก เห็น เหมือนได้กลิ่นอะได้กลิ่นไม่ใช่เห็นนะได้กลิ่นเหม็นเน่าพยายามเดินตามหากลิ่นมาจากไหนนะนางสาวอาริยาบอกว่าระหว่างเดินหาต้นตอกลิ่นอยู่เจอเรื่องแปลกๆคือ
กลิ่นเหม็นๆนะเออ เออ ๆ
เหมือนเห็นเงาผ่านหน้าไปวูบไป
อืม
กระทั่งเดินมาเจอศพนี่แหละฮะส่วนนายอนุมาตบอกว่าก่อนจะมาเจอเนี่ยคืนก่อนเขาฝัน
ครับ
เห็นงูตายตัวกับตัวเละเลยนะตัวเละเปื่อยไปหมด
อะฮะ
เอ๊ะมันอาจจะเป็นอะไรบอกเหตุหรือเปล่าให้มาเจอศพแบบนี้
เหมือนวิญญาณคนตายมาบอกหรือเปล่านะ
เออแล้วก็มาดลจิตดลใจให้สามีภรรยาคู่นี้มาหาฟืนไงคุณผู้ชมสุดท้ายมาเจอศพจริงๆด้วย ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นครับ มีพี่สมบัตินะบอกว่าเมื่อสองสามวันก่อนเนี่ย พบศพอยู่ อยู่เอ่อ ก่อนจะมาพบศพเนี่ยจู่ๆหมาแถวบ้านพากันเห่าพากันหอนจนผิดสังเกต
ครับ เออ
เหมือนหมามันเห็นอะไรไม่รู้ส่วนตัวพี่สมบัติเขาเชื่ออย่างไรลองฟังดูครับ
หมาหอนมันสองสามมื้อแล้วเขาเจ้าว่า
หอนลักษณะจั่งใดครับ
ได้ยิน ฮะ
หอนลักษณะจั่งใดครับ
หอนลักษณะ บู บู ครับ
หอนโดนบ่ครับ
หอนประมาณสามสี่เที่ย
อ๋อ
ครับ
ปกติหมาก็บ่ค่อยหอน
ครับผม
อ๋อ แปลกใจวะ
โอ้พี่แกเลียนเสียงเหมือนซะด้วยนะ
โอ้โฮพี่ก็เลียนเสียงให้ดูนะ
อืม
ก็ดอมก็เหมือนนะ
อ่า
ครับขอบคุณมากครับชาวบ้านอีกคนหนึ่งครับนายคมสันให้ข้อมูลว่าเขาเนี่ยแหละรู้จักผู้ตาย แต่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วจำได้ว่าชื่อแอดเคยเรียนที่เดียวกันคมสันกับแอดเคยเรียนที่เดียวกันแอดเนี่ยชอบมาเล่นอยู่แถวนี้ชอบมานั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนเก่าที่นี่แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเสียชีวิตได้ยังไงอาจจะโดนทำร้ายก็เป็นได้แต่ก็ตอนนี้แจ้งให้ญาติญาติผู้เสียชีวิตทราบข่าวแล้วนะครับ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมถามว่าผู้ตายชื่ออะไรนะคะสงสัยว่าจะเป็นเพื่อนที่สกลนครหรือเปล่าชื่อดำรงนะ
เอ้ย ดำรงเพชรสังหาร
อ่าลองดูนะคุณติ่งนะว่าว่าใช่หรือเปล่าขอให้ไม่ใช่ก็แล้วกัน
ครับ
ครับ
นะครับ